หลังจากหย่าร้างกันมาหลายปีวันนา อดีตภรรยาของคุณกรณ์ ไม่เคยคิดว่าเธอจะต้องกลับมาเผชิญหน้ากับอดีตสามีอีกครั้งแต่การงานของเธอพาให้ต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงหรูของบริษัทที่บังเอิญเจ้าภาพคืองานของครอบครัวกร วันนาเดินเข้ามาในงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยแสงสีผู้คนมากมายคุยกันอย่างมีความสุขแต่ใจของเธอกลับรู้สึกหนักอึ้งแม้จะทำใจมาแล้วแต่การได้เห็นคนที่เธอเคยรักยืนคุยกับนรีภรรยาคนใหม่ของเขาทำให้เธอต้องกลั้นน้ำตาและเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องเพื่อหลีกเลี่ยงสายตาของเขา ก่อนเห็นวันนาจากไกลๆเขาแปลกใจที่เธออยู่ในงานเลี้ยงนี้แต่ก็ไม่ได้เดินเข้าหาเธอในทันทีเขารู้สึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับแล้วแต่เขาก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ทำให้วันนาเสียใจมาก ในขณะเดียวกันนรีภรรยาคนใหม่ของกรสังเกตเห็นว่ากรมองไปทางมุมหนึ่งที่วันนายืนอยู่เธอรู้ทันทีว่า นั่นคืออดีตภรรยาของสามีแม้จะพยายามทำใจเปิดกว้างแต่เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจความสัมพันธ์ระหว่างเธอและกรยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้นและการปรากฏตัวของวันนาอาจเป็นตัวแปรสำคัญในชีวิตคู่ของพวกเขา วันนานั่งลงที่โต๊ะเล็กๆข้างห้องเธอไม่ได้อยากพบใครและไม่คิดว่าตนเองจะมีที่ในงานนี้แต่งานที่เธอต้องทำเพื่อหน้าที่และความรับผิดชอบทำให้เธอไม่มีทางเลือกบางทีการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจเป็นโอกาสให้เธอได้ปิดฉากความรู้สึกเก่าๆอย่างถาวรวันนาพยายามควบคุมความรู้สึกตัวเองเธอมองไปที่เครื่องดื่มในแก้วน้ำแข็งละลายไปครึ่งหนึ่งในขณะที่เสียงหัวเราะและบทสนทนาในงานเลี้ยงดังอยู่รอบๆราวกับเสียงที่มาจากอีกโลกหนึ่งใจเธอยังคงหมกมุ่นอยู่กับการเผชิญหน้าที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก่อนเดินออกจากกลุ่มคนตรงไปหาวันนาเขาลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตัดสินใจพูดกับเธอไม่ได้เจอกันนานเลยนะวันนาเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามเก็บอารมณ์แต่ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาทำให้คำพูดเหล่านั้นฟังดูแปลกประหลาดสำหรับทั้งสองฝ่าย วันนาหันกลับไปมองกรดวงตาของเธอเผยให้เห็นความรู้สึกที่ทั้งเจ็บปวดและชินชาใช่ขนานมากเธอตอบสั้นๆสายตาของเธอเย็นชาเหมือนพยายามจะไม่ให้ใจตัวเองสั่นไหว นรีสังเกตการจากอีกฝั่งของห้องแม้ว่าเธอจะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับกรแต่การได้เห็นเขาคุยกับอดีตภรรยาเช่นนี้ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเธอตัดสินใจเดินเข้าหาทั้งสองคนท่าทีของเธอสง่างาม แต่ในใจกลับรู้สึกกังวล สวัสดีค่ะวันนา นรีเอ่ยขึ้นเมื่อเข้ามาถึงแม้ว่าเธอจะยิ้มแต่สายตาของเธอก็เต็มไปด้วยคำถามวันนารู้สึกได้ถึงความเป็นมิตรแบบกระอักกระอ่วนจากนรีเธอพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการตอบรับแต่ไม่สามารถหาคำพูดที่เหมาะสมได้ บรรยากาศระหว่างทั้งสามคนเริ่มตึงเครียดขึ้นเล็กน้อยเมื่อบทสนทนาหยุดชะงักวันนารู้สึกถึงความไม่สบายใจของทั้งคู่เธอตัดสินใจที่จะไม่อยู่ในสถานการณ์นี้นานนักถ้าคุณกรณ์ไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ เธอพูดพร้อมกับหยิบกระเป๋าขึ้นมา วันนาเดี๋ยวก่อนก่อนพูดขึ้นก่อนที่เธอจะเดินจากไปผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นคำพูดนั้นทำให้ทั้งวันนาและนรีหยุดนิ่งความเงียบเข้ามาครอบงำขณะที่ทุกคนต่างยืนประจันหน้ากับความจริงที่พวกเขาไม่เคยพูดถึงกันอย่างเต็มที่ วันนาหันกลับมามองกรใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปแต่เธอรู้ดีว่าคำขอโทษไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่พวกเขาทั้งสองเคยทำผิดพลาดได้ มันผ่านไปแล้วก่อนเธอตอบเบาๆคุณมีชีวิตใหม่แล้วฉันก็มีชีวิตของฉันเราแค่ต้องเดินหน้าต่อไป เธอหันหลังและเดินออกจากงานทิ้งกรและนารีไว้กับความเงียบที่หนักอึ้งแต่สำหรับวรรณาการเผชิญหน้าครั้งนี้คือการปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่เธอแบกรับมานาน เธอรู้แล้วว่าเธอไม่จำเป็นต้องรอคำขอโทษจากใครอีกแล้ว หลังจากออกจากงานเลี้ยงวรรณาเดินช้าๆตามทางเดินที่เงียบสงบของโรงแรมหัวใจของเธอยังคงเต้นแรงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมันไม่ใช่การเผชิญหน้าที่เธอคาดหวังไว้แต่คำขอโทษของกรทำให้บางอย่างในใจของเธอเปลี่ยนไปเธอรู้สึกเหมือนกำลังปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดที่เธอแบกมานานหลายปี ในขณะเดียวกันกรยังคงยืนอยู่ในงานเขามองตามหลังวรรณาที่จากไปดวงตาเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ค้างคานารีสัมผัสที่แขนของเขาเบาๆเพื่อดึงเขากลับมาอยู่กับปัจจุบันคุณโอเคไหม นารีถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความสงสัย กรพยักหน้าผมโอเคครับเขาตอบแต่สายตาของเขายังจ้องมองไปที่ทางเดินที่วรรณาเดินออกไปความคิดมากมายวิ่งวนอยู่ในหัวของเขาทั้งอดีตและปัจจุบันที่ผสมปนเปกันจนเขาไม่สามารถแยกมันออกจากกันได้ นารีรู้สึกถึงช่องว่างบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าไปเติมเต็มได้เธอเคยคิดว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ของกรแต่การพบเจอกับวรรณาในวันนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าอดีตของกรยังคงอยู่ในชีวิตของเขาไม่ใช่ในรูปแบบของความรักแต่อยู่ในรูปแบบของความรู้สึกที่ยังไม่ได้ถูกแก้ไข กรนารีเรียกเขาเบาๆฉันเข้าใจนะว่ามันไม่ง่ายที่จะปล่อยวางอดีต แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้กับคุณ กรหันกลับมามองภรรยาของเขาเขาเห็นความเป็นห่วงในดวงตาของเธอแต่ก็รู้สึกผิดที่ทำให้เธอไม่สบายใจ ผมขอโทษนะนารีเขาพูดพร้อมจับมือเธอ มันไม่ใช่ว่าผมยังติดค้างอะไรกับวรรณาผมแค่รู้สึกเสียใจที่สิ่งที่เราสองคนเคยสร้างกันต้องพังทลายไปแบบนั้น นารีฟังด้วยความสงสารแต่เธอก็รู้สึกถึงความกังวลเล็กน้อยฉันเข้าใจค่ะกร แต่เราต้องเดินหน้าต่อไปคุณกับฉันสร้างชีวิตใหม่แล้วและฉันเชื่อว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน วรรณาเดินออกมานอกโรงแรมความรู้สึกของเธอเบาบางลงมาก เธอรู้แล้วว่าตัวเองไม่ต้องรออะไรจากกรอีกต่อไปไม่ต้องรอการยอมรับหรือการขอโทษเพิ่มเติมสิ่งเดียวที่เธอต้องทำคือการก้าวข้ามความทรงจำ และเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง เธอมองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มีแสงดาวระยิบระยับและตัดสินใจว่าชีวิตของเธอจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยผ่านไปอีกต่อไปวรรณาเดินต่อไปบนทางเดินที่ทอดยาวเหมือนกับทางเดินชีวิตที่เธอกำลังจะสร้างใหม่ทางแยกของเธอและกรอาจไม่เคยหวนกลับมาบรรจบกันอีก แต่เธอเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาเธอไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า หลังจากที่วรรณาได้ออกจากงานเลี้ยงเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในคืนที่ดูเงียบสงบแต่ภายในจิตใจเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แค่การได้พบกรอีกครั้งแต่มันคือการได้เผชิญหน้ากับตัวเองและความรู้สึกที่เธอซ่อนเอาไว้มาตลอดหลายปี เช้าวันถัดมาวรรณาตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกที่เบาขึ้นเหมือนภาระที่เธอแบกมานานได้ถูกปลดปล่อยเธอตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตใหม่ อย่างเต็มที่โดยไม่ยึดติดกับอดีตอีกต่อไป วันนาเริ่มวันใหม่ด้วยการจัดการงานที่ค้างไว้เธอทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เธอมีอิสระในการจัดการเวลาและใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองหลังจากการหย่าร้างวันนาทุ่มเทให้กับงานของเธอจนเธอก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแต่เธอก็รู้ตัวว่าเธอยังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการจริงๆวันนี้เธอมีนัดประชุมกับลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทซึ่งเป็นโอกาสที่เธอจะได้ขยายธุรกิจเธอแต่งตัวอย่างมั่นใจและเดินทางไปยังบริษัทคู่ค้าด้วยความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกว่าครั้งไหนๆในขณะเดียวกันกรกลับรู้สึกถึงความไม่สบายใจจากเหตุการณ์ในงานเลี้ยงเขาพยายามจมตัวเองในงานที่บริษัทของเขาดูแลแต่ความคิดของเขายังย้อนกลับไปหาวันนาแม้ว่าเขาจะรักนารีและรู้ว่าสิ่งที่เขาทำคือการตัดสินใจที่ถูกต้องในเวลานั้นแต่การเห็นวันนาทำให้เขาคิดถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเคยใช้ร่วมกันและความผิดพลาดที่เขาไม่เคยแก้ไขได้จริงๆนารีเริ่มสังเกตเห็นความห่างเหินเล็กน้อยในตัวกรเธอรู้สึกได้ถึงความกังวลในใจของเขาเธอเริ่มตั้งคำถามว่าการพบเจอวันนาอาจกระทบความสัมพันธ์ของเธอกับกรมากกว่าที่เธอคิด วันนาเดินเข้าห้องประชุมพร้อมกับความมั่นใจและทัศนคติใหม่ เธอได้แสดงแผนการตลาดให้กับลูกค้าฟังอย่างชัดเจน และในที่สุดเธอก็ได้รับการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยวันนารู้สึกถึงความสำเร็จที่ไม่เพียงแต่มาจากงานเท่านั้นแต่ยังมาจากการที่เธอสามารถก้าวข้ามผ่านอดีต และเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆหลังจากการประชุมวันนานั่งลงที่คาเฟ่เล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อดื่มกาแฟและพักผ่อนเธอมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาและคิดถึงชีวิตใหม่ที่เธอจะสร้างขึ้นเธอรู้แล้วว่าการยึดติดกับอดีตจะไม่ทำให้เธอไปข้างหน้าและตอนนี้เธอพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ในขณะที่เธอนั่งอยู่ที่นั่นโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นมันเป็นข้อความจากแพรวาเพื่อนสนิทที่เธอไม่ได้เจอกันมานานหลายปีหลังจากการหย่าร้างวันนาห่างเหินจากผู้คนและปิดกั้นตัวเองจากความสัมพันธ์เก่าๆแต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะเชื่อมต่อกับเพื่อนและคนที่รักเธออีกครั้ง วันนาเปิดข้อความอ่านคิดถึงนะวันนาเราไม่ได้เจอกันนานแล้วไว้มาเจอกันบ้างนะเธอยิ้มและตอบกลับไปทันทีคิดถึงเหมือนกันแพรวาไว้เจอกันเร็วๆนี้นะวันหยุดสุดสัปดาห์มาถึงวันนารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเธอความเบาลงในจิตใจทำให้เธอเริ่มกลับมามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เธอเคยมองข้ามหลังจากได้รับข้อความจากแพรวาวันนาตัดสินใจนัดเจอเพื่อนที่คาเฟ่แห่งเดิม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประตูให้คนในอดีตกลับเข้ามาในชีวิตใหม่ของเธอ แพรวาเดินเข้ามาในร้านด้วยรอยยิ้มสดใสไม่ได้เจอกันนานเลยนะวันนาดูเธอเปลี่ยนไปมากเลยแพรวาพูดขึ้นขณะที่กอดเพื่อนสนิทวันนายิ้มและพยักหน้าฉันรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนไปเหมือนกัน ฉันไม่อยากยึดติดกับอดีตแล้ว ฉันอยากมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขจริงๆทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะและเริ่มคุยกันถึงเรื่องราวที่ผ่านไปในชีวิตของพวกเขาแพรวาพูดถึงเรื่องงานและครอบครัวส่วนวรรณาก็เล่าถึงการทำงานที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความสำเร็จและความมั่นคงในตัวเองพวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันอย่างอบอุ่นราวกับว่าเวลาที่ผ่านไปไม่ได้ทำให้มิตรภาพของพวกเขาจางหายไป หลังจากการพบเจอกับแพรวาวันนารู้สึกถึงการเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เธอเริ่มกลับมาเข้าสังคมพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นและเปิดโอกาสให้ตัวเองในการพบปะผู้คนใหม่ๆแม้เธอจะไม่เร่งรีบในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่เธอรู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะเปิดใจ ในขณะเดียวกันกรก็ได้เรียนรู้บางอย่างจากการพบเจอวันนาอีกครั้งเขาตระหนักว่าอดีตคือสิ่งที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่เขาสามารถสร้างอนาคตที่ดีขึ้นกับนรีได้การเผชิญหน้ากับวันนาในงานเลี้ยงทำให้กรได้พูดคุยกับนรีอย่างเปิดเผยถึงความรู้สึกของเขาแม้จะมีความไม่สบายใจอยู่บ้างในช่วงแรก แต่ในที่สุดทั้งสองก็สามารถหาทางที่จะก้าวผ่านความรู้สึกที่ค้างคาและสร้างความเชื่อมั่นในกันและกันมากขึ้น นรีเข้าใจว่ากรไม่ได้ต้องการกลับไปหาวันนาแต่สิ่งที่เขาต้องการคือการยอมรับความผิดพลาดในอดีต และก้าวต่อไปอย่างแท้จริงนรีจึงตัดสินใจที่จะสนับสนุนกรและทั้งสองคนก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ ที่มีความสุขมากขึ้นจากความเข้าใจกันที่ลึกซึ้งขึ้น สำหรับวันนาเธอเริ่มต้นการเดินทางใหม่ในชีวิตของเธอชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและอิสระในการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเธอเธอเริ่มมองหาความท้าทายใหม่ๆในงานรวมถึงใช้เวลาพักผ่อนและท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่เธอเคยฝันว่าจะไปแต่ไม่เคยได้ทำเมื่อเธอยังอยู่ในชีวิตคู่ ในวันหนึ่งที่วันนาเดินทางไปยังชายหาดที่เธอชื่นชอบ เธอนั่งอยู่บนทรายขาวมองดูคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งความรู้สึกสงบเข้ามาในใจของเธอฉันผ่านมันมาแล้ว เธอคิดกับตัวเองชีวิตของเธออาจไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เธอรู้สึกว่าเธอได้ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่เคยถ่วงเธอเอาไว้และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เสียงคลื่นทะเลที่ดังเข้ามาสร้างความรู้สึกปลดปล่อยในใจของเธอวันนายิ้มให้กับตัวเองและรู้สึกได้ว่าชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง